ทุกคน คือรีวิวตู้เย็นนะคะ เนี่ยซื้อมา ก็คือประมาณว่ามินิบาร์ทุกคนประมาณเท่าไหร่ แปดสิบ เซนติเมตร หรอ ประมาณ แปดสิบ เซนทุกคนแบบ คือแต่ว่ามันก็น่ารักคือก็ใส่ได้จำกัดอะเนาะ ประมาณมินิบาร์ทุกคน นะ รีวิวตู้เย็น ของอะไรไฮลังอะไรเนี่ย น่าจะเป็นแบรนด์จีนหรือเปล่าไม่รู้ คือมันก็โอเคนะทุกคนแบบ อันเนี้ยเนาะ แล้วก็มันมีสองชั้นนี่แหละ แต่ว่ามันจะเล็ก คือมันเล็กกระทัดรัดมากอะ่ะ เออ ก็วันนี้ก็โอเคอะสำหรับคนที่แบบว่า แช่แบบ แช่ของไม่เยอะอะคือประมาณมินิบาร์เนาะ ที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ประมาณเนี้ย มันก็โอเคนะทุกคนแบบเออ ก็มีแบบ อันนี้มาให้อะ เหมือนตู้เย็นทั่วไปเรา ประมาณนี้ ก็เป็นตู้เย็นที่น่ารัก มันน่ารักเกิน เออ ก็ประมาณนี้ทุกคน นี่คือรีวิวตู้เย็น อันเก่ามันเสียก็เลยแบบยางยืดตรงเนี้ย อันเก่ามันเสียยางยืดตรงเนี้ยก็อยากซ่อมแหละแต่ว่า ยางยืดตรงนี้มันเสียเนาะ มันเหมือนมีคนเอากาวตาช้างมาติด เออ ตอนแรกมันก็โอเค นี่ก็คือนั่นแหละทุกคนโอเค เดี๋ยวไปตู้เย็นของเรา